ครับห้องจะกั้นห้อง กั้นห้องแล้วตามเบิ่งผลงาน นี่เจ๊เจ้าของบ้าน นายสร้างนายจ้างครับ มาเห็นจะติดตามมันครับว่าจะเป็นแบบไหนเออสบายแต่มืด
สั่งลุยเลยเจอะ เอาให้ด่วนเลยยันยันสั่งเปลี่ยนใจแบบ บ่รับทำนะจ้ะติดตามเด้อติดตามตอนต่อไป งานเร่งด่วนพี่น้องนี่ มือละนิดละหน่อยก็ยังดี
ของเบิด
อันใดก็ลืมอันใดก็ลืมฟ้าวหลาย นี่ล่ะจ้ะได้ประมาณนี้แหละวันแรก
จะเป็นจุดไหน
อืม อยู่ในถุง จ้ะพี่น้องนี่ ปาดแผ่นปาดหยังเนาะจ้ะหม่องใดมันนั่นก็ สร้างก็พอเฮ็ดได้เนาะจ้ะก็บ่เก่งบ่หยังดอก พอไปได้เรื่อยๆจ้ะ หนึ่งปีรับงานหนึ่งครั้ง นี่แหละจ้ะ รอติดตามตอนต่อไปเด้อ
ครับยิงแผ่นแล้ว ทาง ครับเดี๋ยวมืออื่นใส่ฝา ยิงฉากไว้แล้ว เนี่ยครับผลงาน ยิงฝ้าคนเดียวครับ เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดรูปหัวใจ ว่ามันสร้างนะครับบ่เก่งหรอกครับแต่ว่า พอเฮ็ดได้อยากเฮ็ดลองเบิ่งครับบ่เคยเฮ็ดดอกอันนี้ ลองเบิ่ง งามบ่งามก็ติชมหน่อยเด้อครับ ขอบคุณครับ